เขายังคิดถึงและห่วงใยคุณอยู่หรือไม่ดูดวงกับอาจารย์มันตรานะครับวันนี้ถือว่าเป็นการโชคดีนะครับที่เราได้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ นะก่อนที่อาจารย์จะดูนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือก3กองนะครับแหวนเพชรกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะครับ ขอให้ท่านตั้งจิตนะครับ เลือกไพ่1ใน3กองนะครับ และคิดถึงหน้าคนที่ เราชอบนะครับ ว่าเขายังคิดถึงและห่วงใยเราอยู่หรือเปล่า เลือกแล้วนะครับ นะเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้นะครับกองที่1นะครับว่าเขานะครับยัง ห่วงใย นะครับและคิดถึงเราอยู่ไหมนะครับกองที่1นะครับ โดยในไพ่แต่ละกองมีไพ่10ใบนะครับเขายังคิดถึงเราอยู่นะครับ นะ King of Wands นะครับเขาก็ยังคิดถึงเราอยู่แล้วก็ยังรักเราอยู่นะ ยังรักและยังผูกพันเราอยู่แต่คำถามคืออาจจะต้องระวังเรื่องของมือที่3นะครับเนื่องจากว่าเขาได้ห่างไป นะครับอาจจะมีคนเนี่ยเข้ามาติดต่อสัมพันธ์กับเขามากขึ้น นะครับอาจจะทำให้เราค่อนข้างกังวล นะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะการที่เรากังวลเนี่ยกังวลได้ถูกแล้วเพราะได้ไพ่ The Devil The Devil คืออะไร The Devil คือไพ่ที่แบบว่าตัณหานะครับมีคนเข้ามาเพื่อที่จะแย่งเพื่อที่จะมาพูดคุยกับเขา นะครับเขายังห่วงคุณไหมเขายังห่วงคุณอยู่แต่ต้องระวังเรื่องของคนที่จะเข้ามานะเพื่อมาสร้างความสัมพันธ์เพราะเนี่ยดูไพ่3ถ้วยนะครับ นะมาสร้างความสัมพันธ์ ถ้วยหมายถึงความสัมพันธ์นะ3ถ้วยหมายถึงความสัมพันธ์ที่ดูค่อนข้างยุ่งเหยิง นะไม่เหมือนกับไพ่2ถ้วยที่มีแค่ผู้ชายกับผู้หญิงที่เอาถ้วยเนี่ยมาไขว้แขนกัน นะครับเขาบอกว่าเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้ นะครับแล้วก็ถามบอกว่าเขายังห่วงใยเราอยู่ไหมเขายังห่วงใยเราอยู่นะเขายังมองเราอยู่ นะ Queen of Wands นะครับยังมองยังเฝ้ามองเราอยู่แต่มองอยู่แบบไกลๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าเปิดเผยอะไรมากนะ ว่าเขาเนี่ยโหยังห่วงเรามากนะพอได้ไพ่ The Moon นะครับแต่ถามว่ายังดูแลเราดีไหมยังจะมีการโทรมาไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ นะครับแสดงถึงความห่วงใยนะครับพอได้ Knight of Wands นะครับแล้วก็ตัวนี้ นะได้ตัวของ6ไม้เท้านะครับไพ่6ไม้เท้าหมายความว่าเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะกลับมาแล้ว นะครับนะเขายังคิดถึงคุณแล้วก็ยังห่วงใยคุณอยู่แต่ ก็ต้องระวังอีกตอนที่ไพ่ใบสุดท้าย นะครับไพ่ใบสุดท้ายบอกว่าอะไรบอกว่าเนี่ย5ดาบนะ มันจะมีคนที่คอยแบบว่าขัดขวางนะครับนะการที่เขาเนี่ยจะกลับมานะครับหรือการที่เขาเนี่ย จะมาคิดถึงคุณนะจะมีคนเข้ามาขัดขวางหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ในข้างต้นเนี่ย เข้ามามีความวุ่นวาย นะครับถามว่าเขายังรักอยู่ไหมเขายังรักเราอยู่นะได้ The Lover นะครับแต่ถามบอกว่าไอการที่เรากังวลเนี่ยกังวลถูกแล้ว นะเพราะมันอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นไพ่ The Devil นะครับเข้ามานะอันนี้คือกองที่1นะครับสำหรับคนที่บอกว่าเขา นะยังคิดถึงและห่วงใยคุณอยู่หรือเปล่านะครับ ต่อมากองที่2นะครับ เขายังห่วงไหมครับ เขายังห่วงอยู่นะครับ นะแต่ถามบอกว่าห่วงยังไงห่วงแบบว่า ไม่ได้สนใจอะไรเรามากหมายความว่าอะไรก็ห่วงอะนะแต่ก็แค่แบบว่าโทรมาถามบ้างนะครับหรือว่ามีการไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบบ้าง คิดถึงไหม เขาบอกว่าเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะเขาเหมือนเขากำลังเริ่มต้นอะไรบางอย่างอยู่ เพื่อไปประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า นะครับเหมือนเขายังลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่ นะเขามีปัญหาส่วนตัวค่อนข้างเยอะ นะครับนะโดยปัญหาเนี่ยอาจจะมาจากครอบครัวของเขา นี่ครอบครัวของเขานะซึ่งนำพามาด้วยความขัดแย้งได้ไพ่ The Chariot คือเทพแห่งนักรบ เหมือนเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ นะครับ แล้วมันทำให้ เขาต้องห่างออกไปจากคุณ นะเนี่ย นะครับปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ที่ต้องห่างออกไปจากคุณ เขาตัดสินใจ justice นะครับเขาต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อที่จะกลับมา ถามบอกว่าเขายังห่วงคุณไหมจากไพ่10ใบนี้นะครับ เขายังห่วงคุณอยู่แต่เขายังมีปัญหาขัดแย้ง ทำให้ยังไม่สามารถที่จะกลับมาได้ในตอนนี้ ซึ่งบางเรื่องอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเงิน นะพอได้ไพ่พวกเหรียญเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย2เหรียญเวียนไปเวียนมา3เหรียญเนี่ยอันนี้ทำอะไรไปแล้วมันยังไม่ได้ผลตอบแทนกลับมานะครับแต่ให้คุณรอสักพัก นะครับเขายังห่วงและคิดถึงคุณอยู่เดี๋ยวพอเขาดีขึ้นเนี่ยนี่ ได้ไพ่9เหรียญ เดี๋ยวพอเขาเริ่มดีขึ้นจากปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ย นะครับแล้วเขาจะกลับมา ขอเขาเคลียร์ปัญหาก่อนพูดง่ายๆบอกขอเขาเคลียร์ปัญหาความขัดแย้งที่มันมีอยู่ก่อนนี่ไป The Chariot ขอเขาตัดสินแก้ไขก่อน นะ รอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับห่วงไหมยังห่วงอยู่นะครับเนี่ยยังห่วงยังอาวรณ์อยู่ดูหน้าก็รู้ละ นะแต่เหมือนติดปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงิน นะครับมันก็อาจจะเป็นปัญหาทางเรื่องของส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเนี่ยเพราะว่าได้ไพ่ตัวเนี้ย10ถ้วย นะครับก็รอก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งใจร้อนนะรอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับกองที่2นะครับ ต่อมากองที่3ไพ่3ไม้เท้าไพ่1ไม้เท้า อันนี้มองอยู่ไกลๆ3ไม้เท้ามองอยู่ไกลๆนะห่วงไหมก็ห่วงไม่มาก นะเพราะเขาเองก็มีปัญหาภาระที่ต้องแก้ไขได้ไพ่ The Hangman แล้วก็ยังแก้ไขอะไรไม่ตกได้ไพ่8ดาบ นะครับเขายังดูแล ความรู้สึกส่วนตัวยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับอาจจะต้องรอเวลาได้ไพ่4ดาบนะครับ แล้วก็ได้ไพ่ The Fool แปลว่ายังคิดไม่ตกที่จะทำอะไรบางอย่าง The Tower นะ The Tower เป็นไพ่ที่ค่อนข้างแบบว่า เป็นไพ่ในทางที่วุ่นวาย นะครับยังมีความวุ่นวายอะไรบางอย่างอยู่ นะครับ แต่ถามบอกว่าเร็วๆนี้เขาจะแก้ได้ไหมเขาจะแก้ได้แค่บางส่วน นะเห็นไหม1ดาบนี่8ดาบนะครับ อยู่เฉยๆก็ยัง4ดาบอยู่ก็คือดาบเนี่ยสวอตก็คือหมายถึงว่าอุปสรรค นะครับ แล้วเขาก็ยังเหมือนว่าอารมณ์เนี่ยยังไม่เต็ม พอไพ่10ถ้วยเนี่ยนะครับหมายถึงอารมณ์ที่ดี9ถ้วยหมายถึงว่าอารมณ์ตัวเองเนี่ยเหมือนยังขาดอะไรบางอย่างอยู่ถ้าได้ชุดนี้ถามว่าเขาห่วงเราไหมเขามองเราอยู่ไกลๆไม่ได้ห่วงเรามากเพราะปัญหาเขาค่อนข้างเยอะ นะตัวเขาเองมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะเขาคิดถึงเราไหม ถามบอกว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยคิดถึงเราเท่าไหร่ ได้ไพ่ The Hangman เหมือนเขายังห่วงตัวเองค่อนข้างมากเพราะว่าปัญหาในชีวิตของเขาเนี่ยมากมายนี่ และยังหาทางแก้ไม่ตกเห็นไหมดาบเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตัวของผู้หญิงที่ปิดตาอยู่ นะครับก็คือตรงเนี้ยเขายังไม่ได้ห่วงเราเท่าไหร่เพราะเขามีปัญหารอเขาแก้ปัญหาให้ได้ก่อนเพราะปัญหาเขาเนี่ยอุปสรรคเขาเยอะมาก นะคิดถึงเราไหมก็คิดถึงบ้างแต่ว่าคิดถึงไม่ค่อยเยอะ นะครับอันนี้คือกองที่3นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามอาจารย์นะครับก็หวังว่าเราก็คงได้เจอกันอีกนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ